นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศขับรถผ่านทางเบี่ยงนะครับ แถวระโนด ก็เบี่ยงขวามาครับ ไม่แน่ใจว่าเขาสร้างสะพาน น่าจะสะพาน ก็ฝั่งนี้แบ่งเป็นสองเลนนะครับ ขาเข้ากับขาออก น่าจะสร้างสะพาน แถวระโนด ฝั่งขาเข้านครนะครับ แต่ว่าทางเบี่ยงนี้ก็มาใช้ฝั่งที่ขาเข้าสงขลานะครับ น่าจะสร้างสะพานนะครับ ก็ประมาณไม่ถึง 1 กิโลนะครับ ทางเบี่ยง